สวัสดีครับเพื่อนชาว Socialcam ครับ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังเป็นเพลง ลูกทุ่งนิดนึงเนาะเราไม่เคยร้องลูกทุ่งเลย จะร้องให้ฟังสัก ครึ่งเพลงถึงท่อนฮุกก็พอเนาะร้องไม่เป็นเพิ่งร้องเพลงครั้งแรกครับ เพลงหัวใจเพียหาของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับ แต่ว่าซาวแท็กไม่มีซาวแท็กก็เป็นแบบมีเสียงร้องก็เลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวร้องไม่ทันเขาอะนะ โอ้ โอ้ ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจื่อยแจ้ว แววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่นดอกไม้ ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าควรตอนคอยเนื้อนวลมาแนบเนา ตอนสายยังเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มี คอยเจ้าถึงตอนค่ำ โอ้คนงามป่านนี้ ไม่กลับมาเสียที หัวใจพี่เพลียหา เฮ้ยเราเพี้ยนนิดนึงแหละ ลองตามเนื้อผิดด้วย โอเคอีกนิดนึงแล้วกันนะสักท่อนหนึ่ง พอละพอละเราไปละ บ๊ายบาย